เมื่อวานนี้ฮะที่บุรีรัมย์ปรากฏว่ามีประชาชนออกมาแสดงตนเอาเอกสารสิทธิ์มายืนยันว่าเรามีโฉนด
ค่ะ
นะอยู่ในพื้นที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่
อืม
รวมตัวกัน แล้วก็ฟังข้อเท็จจริงและมุมกฎหมายจากทนายความนายทิวาการกระสัง
ค่ะ
นะ
คำพิพาก
นายทิวาทนายความฮะ บอกว่าถ้าเอาตามคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วจากรัฐธรรมนูญประชาชนที่ไม่ได้เป็นคู่กรณีเนี่ย
อืม
ศาลฎีกาตัดสินแล้ว
จะ ต้องถูกเพิกถอนโฉนดที่เขามีได้หรือไม่
จะต้องคืนที่ดินของการรถไฟคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะผูกพันเฉพาะผลของคำพิพากษาไม่ผูกพันข้อเท็จจริงนะครับแต่มีการพูดในทำนองว่าศาลฎีกาตัดสินแล้วรถไฟจะต้อง จะต้องคืนที่ดินของการรถไฟคนที่อยู่ในพื้นที่ ห้าพัน กว่าไร่นั้นบุกรุกยึดที่หลวงใช้คำนี้ได้ยังไง นะครับถ้าไม่คุยกับผมนะผมจะเอาที่ดินมาทำในเชิงพาณิชย์แล้วมึงเอาหัวใจอะไรคิดอ่ะ มึงมีจิตใจของความเป็นคนไทยหรือเปล่า พอทีกับเขมรนี่แม่งเป็นมะเขือเผา นะพอทีกับเขมรนี่เป็นมะเขือเผา ไปอยู่กับ ไปเจรจากับเขาที่มาเลเซียแม่งพูดสามนาทีให้เขาพูดครึ่งชั่วโมงพอทีกับคนไทยเรื่องเขากระโดงทำเหมือนตัวเองเป็นหมาป่า คิดว่าคนบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเหยื่อคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วก็นักกฎหมายอีกท่านหนึ่งคุณชนินแก่นหิรันนะก็ยืนยันเอามุมเรื่องกฎหมายนี่นะ
อืม
หลักที่สำคัญก็คือ
ตัวตั้งต้น
คนที่ไม่ได้เป็นคู่กรณีในคดีที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ย
เพิก
ถ้าจะไปบังคับเขาเนี่ยมันต้องฟ้องเป็นคดีไหม
ค่ะ
นะ
กฎหมาย
ลองไปฟังเพิ่มเติม
เป็นหลักนิติวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยใช้บังคับนั่นคือประมวลกฎหมายที่ดินเป็นตัวตั้งต้นตั้งแต่ออกเอกสารสิทธิ์ไปจนเพิกถอนสิทธิ์ดังนั้นเนี่ยเมื่อ กฎหมายนี้เป็นหลักนิติธรรมที่ใช้บังคับแก่บุคคลทั่วไปเลยว่าเมื่อศาลตัดสินแล้วเอาละถ้ามันเกี่ยวกับที่ดินนะ คุณเอาไปใช้ยันได้ แต่ศาลได้เปิดช่องด้วยหลักนิติธรรมว่าเว้นแต่บุคคลภายนอกมีสิทธิ์ที่ดีกว่าวันนี้ผมถึงได้บอกว่า กฎหมายที่ดินเนี่ยออกมาตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ประชาชนที่มานั่งอยู่กับพวกเราเนี่ยเขามีเอกสารสิทธิ์ใครออกให้ฮะ กรมที่ดินก็คือหน่วยงานของรัฐถามว่าแล้วก็ได้รับการรับรองจากอะไรศาลรัฐธรรมนูญนะ ได้บัญญัติไว้ใน รัฐธรรมนูญแล้วว่าประชาชนต้องได้รับความคุ้มครองจากการรับรองสิทธิกฎหมายมหาชนนี้วันนี้ประเทศไทยเรา
อันนี้คือมุมกฎหมายนะส่วนชาวบ้าน
อืมค่ะ
นะที่ถือครองโฉนดอยู่ นะก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
บอกถึง
มา
มุมของคนมุมของเขาฮะ
ไปรังแกเขาทำไมเขาอยู่มาแต่แต่สมัยไหนแล้วจะมารบกวนเขาทำไมเนาะไปรังแกเขาทำไมใช่ไหมครับ ผมบอกจริงนะ ผมไม่ยอม ผมอยู่ตรงนี้ผมไม่ยอมใคร ผมไม่ยอมผมอยู่ตรงนี้ผมไม่ยอมใครหรอกผมอยู่มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายของผม ผมไม่ยอมผมบอกจริงผมไม่ยอม เอาจริงผมไม่ยอมหรอกเกิดยังไงก็เกิดไปแต่ผมไม่ยอม จะว่าเออจะไปให้เนี่ยเสียให้ค่าไอ้รถฟงรถไฟไม่เกี่ยวอะไรกับรถไฟ ใช่ไหมครับเขาอยู่มา
คือคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ถือครองโฉนดกรมที่ดินออกให้มาแต่ไหนแต่ไร
อืม
แล้วจะมาเพิกถอน
ทำไมใช่ไหม
นะแล้วก็ยืนยันว่าไอ้นี่เป็นการใช้อำนาจที่
ค่ะ
ผมไม่
ค่ะ
ผิดๆแล้วเป็นช่วงที่มีปัญหาการเมืองในรัฐบาลกันเองแ
ยอม
อา
ต่พวกผมเนี่ยมากระทบด้วย
ผมอยู่มัน
คือเมื่อวานนี้มีชาวบ้านที่ออกมา
ผมไม่
แสดงเอกสารสิทธิ์โชว์กับสื่อนะ
จริงผมไม่ยอม
ค่ะ
นี่ที่เขาชูโฉนดฮะ
เกิดยังไงก็เกิด
อืม
ถือโฉนดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะ
ค่ะ
แล้วก็ประกาศนะไม่ยอมที่จะให้มีการเพิกถอนนะถ้าขับไล่ก็จะสู้
ค่ะ
เราก็ไม่ยอมเพราะว่าเราก็อยู่มาตั้งนานแล้วเราอยู่มานานแล้วเราก็อยากจะอยู่ที่นี่ตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานอะไรประมาณนี้ อืม
ไม่ยอมเหมือนกันครับ
ไม่ยอมเหมือนกัน
ครับ คืออยู่มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วครับ
อยู่มาตั้งแต่รุ่นไหน
ก็
เขาเขาเป็นเคยแต่เขาก็ก็มาอยู่ได้ยี่สิบปีแล้วมั้งเนาะ
รุ่น สามสิบปีแล้ว
สามสิบปีแล้วแต่ป้านี่ก็เกิดที่นี่เลยอ่าตอนนี้หกจะเจ็ดสิบแล้วอ่ะ
ครับ ผมเข้าผมว่ามอง
ก็
นี่ฮะความดุเดือดนะแล้วบางช่วงนะทนายความคุณ
ค่ะ
จะออก
ทิวา
สี่สิบเมตร
การกระสังเนี่ย
ความเป็นจริงนะครับ
ท้าทายเลยนะ
ข้างสองกิโล
คือถ้าเกิดจะใช้อำนาจแบบไม่ชอบ
อืม
เพิกถอนเลยเนี่ย
ค่ะ
ทั้งๆที่จะเพิกถอนต้องไปศาลต้องเป็นกรณีใหม่อีกนะ ผมจะเป็นทนายให้ แล้วสู้คดีกันเดี๋ยวลองฟังฮะทนายทิวาเนี่ยประกาศกล้าวยังไงบ้าง
ค่ะ
แบบไม่ต้องใช้หลักการใดๆทั้งสิ้นเอาแบบหัวใจมนุษย์คนธรรมดาเนี่ย
มึงลองเพิกถอนดูสิเก้าร้อยเก้าสิบห้าแปลงผมจะเป็นทนายแล้วฟ้องให้ฟรีเอาแม่งเข้าคุก ห้าพัน กว่าปีเลย เอาไหมล่ะ อย่าลืมว่ากรรมหนึ่งนะเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบห้าแปลงกรรมหนึ่งไม่เกินห้าปี ห้าปีเอาคูณสี่พันสี่คูณเก้าร้อยดูสี่ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าพันกว่าปีมึงตายไปวิญญาณมึงก็ยังอยู่ในคุกก็บอกไว้เลยนะครับไม่มีอะไรจะพูดผมเจ็บใจที่มาบอกว่าผมเนี่ยนะไปบุกรุกยึดที่หลวงเป็นไปได้ยังไงจะใช้คำพูดอะไรควรใช้สมองตัวเองผมดูหน้ามันนะเหมือนอายุเจ็ดสิบสองแต่สมองของมันเนี่ยเจ็ดขวบ เพราะว่ามันทำงานตามคำสั่งของนายมัน
เนี่ยดูความเดือดนะเมื่อวานนี้
อื้อฮือ ค่ะ
แล้วก็มีทนายความฮะที่ได้มีการกางแผนที่นะ
ค่ะ
นะใน The Standard
หลักการใดๆทั้งสิ้นเอาแบบ
ได้เอาคลิปเนี้ย มาเป็นไฮไลท์
คนธรรมดา
ค่ะ
อ้างว่าในคดีก่อนหน้าโน้นที่อ้างว่ามีคำตัดสินแล้วเนี่ย
อืม
มีการเบิกความเท็จ นี่นี่
การกำกับมาตราส่วนต้องออกมาเท่ากัน นี่ห่างกันสิบเท่าการรถไฟเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดทำแผนที่ การรถไฟเป็นผู้มีความรู้ในการทำแผนที่อ่านแปลแผนที่แต่ประชาชนที่ต่อสู้คดีกับเขาไม่ได้รู้ด้วย ผู้พิพากษาไม่รู้หรอกถ้าไม่มีใครไปบอก เขาอาศัยความน่าเชื่อถือของการเป็นหน่วยงานรัฐ เบิกความ ให้ศาลหลงเชื่อว่าคือหนึ่งกิโลหน้าตาเฉยเลย อย่างนี้ต้องเรียกว่าอะไร มันก็คือเบิกความเท็จนั่นแหละนี่คือแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาของจริงไซส์จริงที่พี่สามารถไปตรวจสอบหาความจริงได้ที่หอสมุดแห่งชาติ พี่เข้าไปค้นแล้วพี่จะเจอแบบนี้พับอยู่ในหนังสือราชกิจจานุเบกษา
เขาเอาแผนที่ตัวนี้มาทำตัวนี้
อืมมาทำตัวที่อ้างว่าเป็นหนึ่งกิโลเมตร
ใช่ถูกต้องคือเขาบอกว่านี่ไงต้นทางคือเอกสารแนบท้ายกฤษฎีกาเอาละศาลเชื่อละ แต่คุณเอามาใช้แล้วก็หนึ่งต่อสี่พันมันต้องได้เท่ากันคือวัดจากกึ่งกลางรถไฟมามันต้องได้แค่ สองจุดห้า เซน
นั่นคือพูดถึงคดีที่อยู่ในศาลก่อนหน้านี้และศาลตัดสินไปแล้ว
ค่ะ
นะแต่คดีเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับประชาชนสามสิบห้าคนที่ไม่มีโฉนดส่วนประชาชนที่มาเมื่อสักครู่ที่เขาชูโฉนดเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ได้เป็นคู่กรณี
ค่ะ
แล้วยืนยันว่าถ้าจะเพิกถอนโฉนดก็ต้องทำตามกฎหมาย ก็ต้องดูว่าแปลงไหนที่ศาลสั่งแปลงเหล่านี้ศาลไม่ได้สั่งจะมาเพิกถอนได้อย่างไร
อืม ค่ะ
นะคือเท่าที่เราตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคดีที่จบไปแล้วแล้วกรมที่ดินเคยบอกว่าบังคับคดีไปแล้ว
ค่ะ
มีประชาชนสามสิบห้าราย ไปฟ้อง นะขอให้ศาลให้กรมที่ดินออกโฉนดให้แต่การรถไฟคัดค้าน
ค่ะ
สุดท้ายศาลให้การรถไฟชนะ
อืม
ส่วนประชาชนสามสิบห้ารายในคดีนั้นไม่ใช่คนเหล่านี้
อืม
ไม่ได้มีโฉนด
ค่ะ
เขาเลยแพ้
เออ
แต่คนเหล่านี้มีโฉนดทีนี้ไม่ได้เป็นคู่กรณีในคดีเหล่านั้น
ค่ะ
การรถไฟไปฟ้องศาลปกครอง บอกว่าให้เพิกถอน แต่ศาลปกครองไม่ได้ตัดสินให้เพิกถอน
อืม
ให้ตั้งคณะกรรมการมาตราหกสิบเอ็ดแล้วกรมที่ดินไปทำกรมที่ดินไปทำ
ค่ะ
กรมที่ดินไปทำปุ๊บอธิบดีบอกว่าไม่มีเหตุต้องเพิกถอน
อืม
ยุติเรื่อง ก็มีการไปฟ้องศาลปกครองอีก
ค่ะ
ว่าให้ กรมที่ดินเนี่ยนะว่าให้เพิกถอนแนวทางที่กรมที่ดินไม่ฟ้องไม่เพิกถอนเนี่ย
อืม
ศาลปกครองได้มีคำสั่งยกคำร้องไม่รับฟ้องเพราะว่าฟ้องซ้ำ นะที่มีคำสั่งให้กรมที่ดินเพิกถอนเก้าร้อยกว่าฉบับอะ
ค่ะ
ศาลปกครองบอกว่าไม่รับฟ้องเพราะฟ้องซ้ำ อันนี้สเต็ปล่าสุด
อืม ค่ะ
แล้วมาเรื่องนี้กลายเป็นว่า เปลี่ยนอธิบดีกรมที่ดินแล้วใช้อธิบดีกรมที่ดินเพิกถอนเลย
เออ
มันจึงเป็นประเด็นที่ฝ่ายนี้ตอบโต้กลับไงว่า
ค่ะ
มันจะเพิกถอนเลยได้ยังไง
อืม
แล้วทีนี้นอกจากชาวบ้านแล้วนะก็มีที่ดินของนักการเมืองด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีบางส่วนไปพันกับสนามฟุตบอลและสนามแข่งรถ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดแถลงการจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันนี้ในแฟนเพจบุรีรัมย์ไปไหนดีฮะ
ค่ะ
เขาก็แถลงการนะยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มี การมาดำเนินการใดๆทั้งสิ้น
เออ ในการรื้อนะ
อ่าแล้วก็สนามแข่งรถนะก็มีแถลงการเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็ยังคงเดินหน้าใช้ต่อได้พูดได้ง่าย
อืม ค่ะ
นะอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ
จะมีทั้งประชาชนได้รับผลกระทบมีทั้งนักการเมือง แล้วก็มีทั้ง
สถานที่นะ
ทุนใหญ่ก็คือสนามแข่งรถสนามฟุตบอลนะแต่ทั้งหมดนี้มันเป็นปัญหาซึ่งหมักหมมมานานแล้ว
ค่ะ
คือถ้ามันเพิกถอนได้ง่ายจริงนะมันจบไปนานแล้ว แต่มันมาฮือเอาตอนนี้
ค่ะ
การเมืองเกี่ยวข้องหรือเปล่าล่ะ
ประเด็นการเมืองมาทุกรอบ
เออก็ต้องกลับไปพิจารณาดู
ใช่ค่ะ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ติดตามกันได้ต่อ